กิจกรรมทหารพันธุ์ดี วันที่ 9 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2565 นางสาวนิภาการศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช นำข้าราชการและบุคลากร ลงพื้นที่ตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำ พร้อมสนับสนุนลูกพันธุ์สัตว์น้ำ ได้แก่ ลูกกบจานนาจำนวน 1,000 ตัว ปลาดุกอุยเทศจำนวน 1,000 ตัว และปลาหมอชุมพร1แปลงเพศจำนวน 1,000 ตัว เพื่อเลี้ยงแบบผสมผสานจำนวน 5 กระชัง โดยแต่ละกระชังเลี้ยงกบจานนา ปลาดุกอุยเทศ และปลาหมอชุมพร1แปลงเพศ รวมกันทั้ง 3 ชนิด ชนิดละ 200 ตัว โดยใน 1 กระชังเป็น 600 ตัว ดำเนินการภายในพื้นที่สระน้ำของโครงการทหารพันธุ์ดี ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 43 ตำบลกะปาง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช